สวัสดีครับนะครับ กลับมาพบกับช่องเล่าขานพุทธคุณนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่านะครับของดีนะครับ คู่ โบราณนะครับมาอย่างยาวนานนะครับ อันนี้เขาเรียกว่านะครับ พระงั่งทรงเครื่องนะครับ หรือพญางั่งนะครับทรงเครื่องนะครับ พิมพ์อาถรรพ์เกศดาบนะครับ องค์นี้นะครับเป็นองค์ที่หาพบได้ยากมากๆนะครับ สนนราคาแพงมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ นะ ของแท้พิมพ์ค่อนข้างที่จะคมชัดนะครับ นะ ปัจจุบันหายากมากๆเลยนะครับ ประสบการณ์เป็นที่เลื่องลือมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับนะ นะ อายุนับร้อยปีนะครับผม นะ จะมาส่องใกล้ๆให้ดูนะครับ เนี่ย เชื่อกันว่าพระงั่งองค์นี้เขามีจิตวิญญาณนะครับนะ สามารถแก้อาถรรพ์คุณไสยได้นะครับ นะ กันสิ่งไม่ดีเข้ามาได้นะครับ นะและพก อีกอย่างนึงคือเรื่องคงกระพันชาตรีนี้เป็นที่โดดเด่นอย่าง อย่างมากนะฮะตาม คนโบราณเขาจะบอกนักเลงโบราณเขาก็จะพกกันนะครับนะฮะ พวกเสือนะฮะโจรสมัยเมื่อก่อนนะชอบพกกันนะครับ เป็นของที่สนนราคาแพงมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ นะ เคยมีเรื่องเล่ากันมาว่านะครับสมัยเมื่อก่อนนะควายสามตัวนะฮะ สามารถแลกงั่งเนี่ยได้หนึ่งตัวนะได้หนึ่งตนนะครับนะ ซึ่งปัจจุบันนะฮะ เคยมีราคาไปถึงสูงสุด เกือบล้านเลยนะครับเพราะว่า ของหายากนะฮะ เกิดการลองยิงกันนะครับ ไม่ออกนะครับ นะ องค์นี้มีขนาด องค์ ไม่ใหญ่นะครับนะ ผมก็พกพาองค์นี้อยู่ก็เลย ถือโอกาสเอามาให้สมาชิกได้ บางคนก็ยังไม่รู้นะครับว่าคือพระอะไรนะครับเผื่อที่บ้านท่านอาจจะมีก็ก็ได้นะครับผมจะบอกว่าเป็นพระที่ ครูบาอาจารย์สมัยเมื่อก่อนโบราณนะครับ ให้การยอมรับหรือหรือว่า ถ้าเป็น พูดกันง่ายๆเลยนะเป็นของแบบ ที่อยู่ในตลาดมืดนะครับนะ คือ limited edition อะไรประมาณนั้นนะครับ หายากนะฮะ คือ ไม่ค่อยมีผู้ที่พบเห็นนะครับของแท้ๆนะประสบการณ์ก็คือไม่ต้องพูดถึงนะครับ มันครบเครื่องนะครับ คือพระงั่งเขามีจิตวิญญาณนะครับ ฮะ คือให้คุณแก่ที่พกผู้ที่พกพาและครอบครองนะครับ นะฮะ อืม หายากมากๆเลยนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ทรงเครื่องนะ ถือว่าสวยมากนะ ผมจะพามาดูดินใต้ฐานนะครับ ดินเนี่ยก็จะเป็นดินอย่างเงี้ย อ่า ดินโบราณนะครับ ใส่ลุยน้ำอะไรได้หมดเลยนะครับ เพราะว่า ดินนี่เกิดการแข็งตัวแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ เป็นการหล่อโบราณนะครับ คนโบราณมักจะหล่อ นะ ได้สวยนะครับ ตามตำราคือ ฤาษีเป็นผู้สร้างนะครับ อ่า ตามตำราเล่านะ หรือผู้ที่มีวิชา นะ ได้สร้างขึ้นมาให้มีจิตมีวิญญาณนะครับ นะ อ่า โลหะเก่ามากเลยนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับ นี่นะ จะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะ โลหะแตกเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยนะครับผม มีโลหะมีหลายแก่ทองคำด้วยนะครับ องค์นี้นะ คือ ต้องบอกก่อนว่ามีทองแดงผสมอยู่ด้วย ทองแดงสมัยเมื่อก่อนนี่ถือว่าหายากมากเลยนะครับ พอๆกับทองคำเลยก็ว่าได้นะ ทองแดงเนี่ยนะครับ ลองลงมาตะกั่วนี่คือต่ำสุดเลยนะครับ อ่า นี่เป็น เขาเรียกว่า พญางั่งนะครับ พิมพ์อาถรรพ์เกศดาบนะครับ ปัจจุบันหาแท้ น้อยมากครับ น้อยมากๆเลย แทบจะไม่มีเห็น องค์นี้คือ ผมที่ผมอยากได้มานานก็คือ นะ คือ อ่า ที่แม่ผมนะครับ คือปู่ของแม่ผมอีกทีหนึ่งเนี่ย เขาเป็นเสือมาก่อนนะครับ อาจจะเล่าให้ อาจจะเล่าให้ฟัง แต่ทีเนี้ยเขา เขาเอาพระงั่งเนี่ย เอาไว้บนบ้าน ทีนี้อุ้มแม่ลงมาฉี่ข้างล่างนะครับ อ่า ทีนี้ก็วางแม่ลงนะครับ อ่า แล้วก็โดนยิงนะครับ ลูกกระสุนคาตรงต้นมะขามนะครับ ก็เหลือ เหลือ เหลือสมบัติชิ้นสุดท้ายเนี่ย ทิ้งไว้ให้แม่ผมก็คือพระงั่งองค์เนี่ยครับ ปัจจุบันนี้ นี่อันนี้ผมเช่ามาอีกทีนะครับ ไม่ใช่องค์ของแม่ผมนะ องค์ของแม่ผมก็คือพิมพ์เดียวกันเลยนะครับ พุทธคุณประสบการณ์ดีมากนะฮะ นะ หนุนทางด้านธุรกิจสุดยอดครับ เจรจาแม่ผมเดินทางไป คือต้องบอกว่าจากคนธรรมดานะครับ ได้วีซ่าเดินทางทั่วโลกนะฮะ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ผมก็เลยอยากจะ เคยขอ อ่า กับแม่ผมนะ คือเขาไม่ให้นะครับ นะ เขาบอกว่าประดับบารมีของเขา ผมมีพี่คนหนึ่งในกลุ่ม Facebook นะครับ นะ เขาก็เลย ผมอยากได้มานานแล้วทีที่เขาเปิดแพงนะครับ ผมก็เลย ตัดสินใจนะครับที่ จะเช่านะครับ นะ นะ ตัดสินใจนะ แพงแต่จบครับ องค์นี้นะครับ ผมอยากได้มากๆเลยนะครับ คือพุทธคุณก็สุดยอดนะครับ คือวันหลังผมก็จะมาเล่ารายละเอียดให้ลึกกว่านี้นะครับ อ่า นี่คือผมเรียลเรียลลิตี้สดเลยนะครับ ก็คือพูดสดๆไม่ได้เตรียมกันมานะครับ ก็คืออยากจะบอกว่าดีมากๆเลยนะครับ คือบางคนเขาก็ยังจะไม่รู้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ